สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าเจ้าจะโดนดาบของข้าไปแล้ว เหลียวเมิ่งคายหัวเราะออกมา เห็นได้ชัดว่าเขาพอใจกับตัวเองมาก ที่สามารถทำร้ายหัวอีเฮาได้สำเร็จ นี่เป็นสิ่งที่แม้แต่จงลีอูก็ยังทำไม่ได้ หัวอีเฮาพยักหน้าให้เหลียวเมิ่งไคและพูดว่า ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นคนอย่างเจ้าที่อุทิศชีวิต เพื่อการพัฒนาทักษะให้สมบูรณ์แบบ ถ้าข้าไม่ได้เฝ้าดูเจ้า และสัมผัสว่าเจ้าจะปลดปล่อยวิญญาณยุทธเมื่อไรข้าคงอยู่ในสภาพที่แย่กว่านี้ เจ้าสามารถจุดไฟชีวิตของตัวเอง เพื่อหยุดการไหลของพลังวิญญาณของข้าได้ ถ้าข้าเดาไม่ผิด วิญญาณยุทธของเจ้าควรเป็นดาบใช่ไหม เหลียวเมิ่งไคพยักหน้า เขารู้สึกประทับใจที่หวยเฮาสามารถคาดเดาทั้งหมดได้ในระหว่างการต่อสู้ นั่นถูกต้อง วิญญาณยุทธของข้าคือดาบ หรือพูดให้ถูกก็คือ วิญญาณดาบ วิญญาณดาบของข้าไม่มีรูปแบบทางกายภาพที่แท้จริง มันแตกต่างจากวิญญาณยุทธอาวุธทั่วไปที่เจ้าเห็น แต่สามารถหลอมรวมเป็นวัตถุที่เป็นโลหะได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อข้าเริ่มฝึกฝนมัน มันอ่อนแอและไร้พลังมาก
แต่เมื่อข้าแข็งแกร่งขึ้น
ข้าก็ตระหนักว่ามันมีพลังและมีประโยชน์มากเพียงใด หัวอีเฮากล่าวต่อ แม้การโจมตีก่อนหน้านี้ของเจ้า จะดูเหมือนมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าสังหารเจ้า แต่เจ้าได้ผสานวิญญาณยุทธของเจ้าไว้ในดาบที่สองของเจ้า และเผาผลาญพลังชีวิตของตัวเอง เพื่อกำจัดการไหลเวียนพลังวิญญาณภายในของข้า ดาบแรกนั้นมีจุดประสงค์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของข้า เพราะอย่างไรเสีย เจ้าก็โยนมันทิ้งไปตามปกติ ดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องใช้ยาชูกำลัง และสมุนไพรเป็นจำนวนมากเพื่อเสริมพลังชีวิตของเจ้า ใช่ ข้าได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่เก้าของข้าก่อนหน้านี้ มันเรียกว่า ดาบแยกวิญญาณ พูดตามตรง เจ้าถึงวาระแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่ดาบของข้าแทงเข้าไปในร่างกายของเจ้า เจ้าจะต้องตาย แม้ว่าเจ้าจะตัดแขนขาของเจ้าออกไปก็ตาม ท้ายที่สุด วิญญาณดาบของข้าเป็นอาวุธวิญญาณระดับเก้า การใช้วิญญาณดาบของข้าเพื่อเสริมอาวุธวิญญาณระดับเก้า มันจึงเป็นสิ่งที่ทำลายไม่ได้ แม้ว่าเจ้าจะเป็นพรหมยุทธ์สูงสุด เจ้าก็ยังตาย เพราะเส้นลมปราณของเจ้าจะถูกตัดขาดจากพลังทำลายล้างที่จะทำลายร่างกายของเจ้า พูดตามตรง ข้าไม่คิดว่าข้าจะสามารถหยุดการไหลเวียนของพลังวิญญาณของเจ้าได้ ถ้าเจ้าไม่ได้ต่อสู้ หัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่า ข้ายอมรับว่าประเมินเจ้าต่ำเกินไป นี่คือราคาที่ข้าต้องจ่ายสำหรับการทำเช่นนั้น แต่ข้าขอเตือนเจ้าว่า อย่าประเมินพลังวิญญาณดาบของเจ้าสูงเกินไป แม้ว่ามันจะทำร้ายข้าได้ แต่การสังหารข้าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ในขณะที่พูด หัวอีเฮาก็จับด้ามดาบด้วยมือขวา และค่อยๆดึงดาบออกจากไหล่ ตอนนี้ทางอูถงไม่กล้ามองหัวอีเฮาอีกต่อไป นางกำหมัดแน่น ราวกับว่านางอยากจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่เคียงข้างเขา อย่างไรก็ตาม หัวอีเฮาไม่อนุญาตให้นางเข้ามา ท้ายที่สุดแล้ว การต่อสู้กับคู่ต่อสู้สิบคนนั้น เป็นการต่อสู้ของเขาโดยเฉพาะ มันเป็นการต่อสู้ของลูกผู้ชาย แล้วเมืองคายรู้สึกตกใจ เมื่อเห็นหัวอีเฮาถอดดาบออกจากไหล่ของเขา เขาไม่คาดคิดว่าหัวอีเฮาจะมีพลังพอที่จะดึงดาบออก มันเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมเจ้ายังมีพลังอยู่ พลังวิญญาณของเจ้าควรสูญเสียไป เมื่อถูกดาบของข้าสะกดไม่ใช่หรือ ทำไมเจ้ายังมีพลังพอที่จะดึงดาบออก เหลวเมืองไข่ได้จุดไฟชีวิตของเขาแล้ว และใช้พลังงานทุกหยดในพลังวิญญาณของเขา เพื่อโจมตีเต็มกำลัง แม้ว่าการโจมตีของเขาจะประสบความสำเร็จ แต่ผลของมันก็ไม่ถึงความคาดหมายของเขา หัวอีเฮาจะยังสามารถดึงดาบยาวออกมาได้อย่างไร มีอีกเหตุผลหนึ่งที่เหลียวเมืองไคเต็มใจที่จะออกไปท้าทายหัวอีเฮาในวันนี้ ความจริงแล้ว เขาถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภของเขา เขาต้องการมีดน้ำค้างยามเช้าของหัวอีเฮา ในฐานะวิญญาจารย์ที่ทรงพลัง ซึ่งครอบครองวิญญาณดาบ เขาเชื่อว่าเขาควรจะสามารถควบคุม มีดน้ำค้างยามเช้าได้ แม้ว่าเขาจะไม่มีวิญญาณยุทธน้ำแข็งขั้นสูงสุดก็ตาม เขาเชื่อว่าเขาจะมีโอกาสที่ดีในการกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ได้ ถ้าเขาจับคู่วิญญาณดาบของเขากับอาวุธระดับเทพ สิ่งสำคัญคือ เขาสามารถกลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสิบได้ หลังจากที่บรรลุความสามารถของอัครพรหมยุทธ์ นี่คือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันมาเป็นเวลานาน เหลวเมืองขายมองดูหัวอีเฮาค่อยๆดึง ดาบยาวห้าฟุตออก โดยไม่มีเลือดหยด อย่างไรก็ตาม เนื่องจากหัวอีเฮามีหมวกเกราะปิดบังใบหน้า จึงไม่มีใครเห็นสีหน้าของเขา อย่างไรก็ตาม ทุกคนเชื่อว่าเขาไม่ได้เจ็บปวดมากขนาดนั้น เพราะเขาสามารถดึงดาบออกมาได้อย่างมั่นคง ในที่สุด ดาบก็ถูกหัวอีเฮาดึงออก ร่างของเขาสั่นเล็กน้อยในขณะที่เขาถืออาวุธวิญญาณระดับเก้าไว้ในมือ ดาบเทพอสูรมีลักษณะเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือความคมกริบสุดขีดคล้ายกับที่เหลวเมืองไข่ใช้รูปแบบการต่อสู้ของเขา อาวุธของเขาก็เช่นเดียวกัน มันคมมากจนแม้แต่เกาะเทพสงครามน้ำแข็งก็ไม่สามารถป้องกันได้ด้วยพลังจากวิญญาณดาบของเขา พลังโจมตีที่ปลดปล่อยออกมาจากดาบเทพอสูรในขณะนั้นเกือบจะเทียบเท่ากับอาวุธระดับเทพ หากหัวอีเฮาตอบสนองช้าลงและถือว่ามันเป็นการโจมตีปกติหัวใจของเขาคงถูกแทงด้วยดาบเทพอสูรไปแล้ว เจ้าทำแบบนั้นได้อย่างไร เหลวเมืองไข่รู้สึกงุนงงและถามหัวอีเฮา หัวอีเฮาจับดาบเทพอสูรในมือและใช้ฝ่ามือของตัวเองเพื่อเปิดหน้าต่างแม้ว่าใบหน้าของเขาจะดูซีดเซียวเล็กน้อยแต่เขาก็ยังคงแสดงออกอย่างสงบและใจเย็น ข้าไว้ชีวิตเจ้ามาจนถึงตอนนี้ก็เพื่อที่จะแสดงให้เจ้าเห็นว่าการโจมตีของเจ้าที่มีต่อข้านั้นไร้ประโยชน์แค่ไหนเจ้าไม่มีโอกาสที่จะสังหารข้าได้เลยตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องหายไปจากผืนโลกนี้แล้ว โปรดเมตตาเขาด้วย จูจืออุทานจากที่นั่งของนางอย่างไรก็ตามนี่คือสนามรบไม่มีที่ว่างสำหรับความเมตตาในสงครามเสียงระเบิดที่รุนแรงดังขึ้นร่างกายของเหลวมั่งคายระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายดวงตาของเขายังคงเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อ เหลวเมืองไข่จุดไฟชีวิตของตัวเองและยอมแพ้ที่จะปกป้องร่างกายของตัวเองเพื่อเปิดการโจมตีสุดท้ายอันที่จริงเขาอัดฉีดพลังวิญญาณทั้งหมดลงในอาวุธชิ้นนี้และใช้อาวุธวิญญาณอีกชิ้นเพื่อปกปิดแสงจากวงแหวนวิญญาณเพื่อปลดปล่อยการโจมตีที่รุนแรงถึงขั้นร้ายแรงอย่างไรก็ตามทำไมศัตรูของเขายังมีชีวิตอยู่ ด้วยการวางทุกอย่างไว้ในการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาเลิกปกป้องตัวเองอย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามความจริงก็คือมาตรการป้องกันทั้งหมดของเขาถูกทำลายด้วยการร่ายรำของมังกรฝนที่ดำเนินการโดยเมฆน้ำค้างยามเช้าของหัวอีเฮา เมื่อถึงเวลาที่น้ำแข็งขั้นสูงสุดของหัวอีเฮาได้เสริมซาบเข้าไปในร่างกายของเหลวเมืองคายและเขาล้มลงกับพื้นเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเส้นลมปราณส่วนใหญ่ในร่างกายของเขาถูกแช่แข็งไปแล้วภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การระเบิดของน้ำแข็งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างแน่นอนในการจัดการกับการระเบิดครั้งสุดท้าย ฮั่วอีเฮาก็ค่อยๆหันไปเผชิญหน้ากับกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทรา เขาแทงดาบเทพอสูรยาวห้าฟุตลงไปที่พื้นเพื่อให้มันพยุงร่างกายของเขา ทันใดนั้นเขาก็ไอออกมาอย่างรุนแรงและมีเลือดพุ่งออกมาจากไหล่ซ้ายของเขาเหมือนลูกศร หลังจากออกจากร่างของฮั่วอีเฮาแล้วเลือดทั้งสองเส้นนี้ก็กลายเป็นรูปร่างของดาบและหันกลับมาโจมตีฮั่วอีเฮาแสงสีทองส่องออกมาจากหน้าผากของฮั่วอีเฮาทันที และห่อหุ้มวิญญาณดาบที่เปื้อนเลือดไว้หลังจากนั้นวิญญาณดาบก็ระเบิดเงียบๆก่อนจะหายไปในอากาศ เลือดหยุดไหลจากไหล่ของฮั่วอีเฮามันทิ้งรอยเลือดไว้บนชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งของฮั่วอีเฮาเขายังคงยืนนิ่งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อไป เลือดไม่ได้ทำให้เขาดูเปราะบางหรืออ่อนแออ่านที่จริงมันทำให้เขาดูน่ากลัวมากขึ้นความแตกต่างของเลือดกับใบหน้าที่ซีดเซียวและเย็นชาของเขาทำให้เขาดูเหมือนปีศาจที่เพิ่งลงมาจากดินแดนของพวกมัน คนที่หกนี่เป็นคนที่หกแล้วด้วยความสามารถที่เหนือกว่าของเขา ฮั่วอีเฮาสามารถเอาชนะการต่อสู้ทั้งหกครั้งได้ เขาสังหารไปสามคนและทำให้อีกสองคนบาดเจ็บ ถ้าจูจือไม่อารมณ์เสียมากนักกับความล้มเหลวของบทก่อนหน้านี้มันทำให้นางเจ็บปวดที่ต้องเห็นผู้บัญชาการกองทัพวิศวกรวิญญาณโกงและเทพเจ้าตายไป ท้ายที่สุดเหลวเมืองไข่ก็เป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้ายิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้บัญชาการกองทัพวิศวกรวิญญาณอีกด้วยโดยปกติจะใช้เวลาสองสามทศวรรษในการเลี้ยงดูความสามารถเช่นเขา วิศวกรวิญญาณระดับเก้าทุกคนเช่นเหลวเมืองคายเป็นทรัพยากรเชิงกลยุทธ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทรา จูเจ๋อเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมฮั่วอีเฮาถึงสนองคำท้าทายนี้เขาไม่เพียงแค่พยายามบังคับให้จักรวรรดิสุริยันจันทราถอยแต่ยังพยายามลดพลังของจักรวรรดิสุริยันจันทราด้วย แม้ว่าจูจือจะไม่สามารถควบคุมบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ แต่บทก็ยังอยู่เคียงข้างจักรวรรดิสุริยันจันทราภายใต้การโจมตีของฮั่วอีเฮาบทได้ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ตอนนี้พวกเขาเริ่มสูญเสียวิศวกรวิญญาณแม้ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราจะมีวิศวกรวิญญาณระดับเก้าจำนวนไม่น้อยแต่ก็ยังมีจำกัดมาก พวกเขามีวิศวกรวิญญาณระดับเก้ามากกว่ายี่สิบคนแม้กระทั่งรวมถึงวิศวกรวิญญาณที่ริเริ่มในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมายิ่งไปกว่านั้นจูจือก็เจ็บปวดมากเมื่อเห็นฮั่วอีเฮาได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้การหายใจของฮั่วอีเฮานั้นหนักขึ้นเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่เบาเลยการโจมตีครั้งสุดท้ายของเหลวเมืองคายเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดจริงๆมันเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ การโจมตีของเหลวมั่งคายถูกสร้างขึ้นจากความเฉียบคมมาก ดังนั้นทุกคุณลักษณะที่เขาครอบครองจึงได้รับการพัฒนาด้วยความคิดนั้น อาวุธวิญญาณที่เฉียบคมของเขาได้รับการพัฒนาอย่างมากด้วยวิญญาณดาบของเขาในระดับที่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อหัวอีเฮาสัมผัสได้ถึงพลังอันบ้าคลั่งของมันด้วยจิตสืบค้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่าไม่มีทางที่เขาจะสามารถสกัดกั้นดาบเล่มนั้นได้ ดังนั้นเขาจึงใช้น้ำแข็งขั้นสูงสุดแช่แข็งและปกป้องเส้นลมปราณบนไหล่ซ้ายของเขาเพื่อพยายามสกัดกั้นมัน ในตอนท้ายเกราะเทพสงครามน้ำแข็งของเขาก็ยังมีประสิทธิภาพในการปกป้องเขา มันสามารถลบล้างพลังวิญญาณดาบได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่พลังที่เหลือเข้าสู่ร่างกายของเขา มันก็เริ่มพยายามทำลายร่างกายของเขาอย่างคดเคี้ยว ตามที่เหลวมั่งคายทำนายไว้ มันพยายามที่จะฉีกทุกอย่างภายในร่างกายของเขาเป็นชิ้นๆ โชคดีที่หัวอีเฮามีแกนวิญญาณยินหยางสมบูรณ์ การบำรุงร่างกายของหัวอีเฮาจึงทำให้เขาแข็งแกร่งเทียบเท่าตี้เทียน วังวนพลังวิญญาณในร่างกายของเขา มีส่วนสำคัญในการป้องกันไม่ให้พลังวิญญาณของเหลวมั่งคายฉีกร่างกายของเขา วังวนพลังวิญญาณของหัวอีเฮาสามารถจับวิญญาณดาบก่อนที่จะบังคับให้มันหมุนอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ป้องกันไม่ให้วิญญาณของดาบทำร้ายอวัยวะสำคัญของเขา อย่างไรก็ตาม เขายังคงล้มลงกับพื้น เพราะเขาไม่มีความสามารถในการควบคุมร่างกายของเขาในขณะนั้น ในที่สุด เขาก็สามารถใช้พลังวิญญาณของเขา เพื่อบังคับให้วิญญาณดาบออกจากร่างกายของเขาได้ ในความเป็นจริง กระบวนการทั้งหมดมีความเสี่ยงอย่างมาก หากเขาไม่ได้สร้างแกนวิญญาณยินยางก่อนหน้านี้ ในการท้าทายครั้งนี้ การโจมตีของเหลวมังคาย เขาคงจะถึงแก่ชีวิต อย่างไรก็ตาม หัวอีเฮาไม่ได้หลุดออกจากการต่อสู้ที่เสียค่าใช้จ่ายไปโดยไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆ ในขณะที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาก็จะได้รับความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับแกนวิญญาณการเสริมยินยาง และผลประโยชน์ของมัน อย่างไรก็ตาม การร่ายรำของมังกรฝนโดยเมฆน้ำค้างยามเช้านั้นทำให้ร่างกายของหัวอีเฮาต้องใช้ความพยายามมากเกินไป ตอนนี้เขาเหลือพลังวิญญาณน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังวิญญาณดั้งเดิมของเขาแล้ว การทำงานของร่างกายลายยางของเขาได้รับความเสียหายเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม เขายังคงยืนอยู่ที่นั่น ในขณะที่เขาจ้องมองผู้คนจากจักรวรรดิสุริยันจันทราด้วยสายตาที่เย็นชา ในเวลาเดียวกัน หัวอีเฮาก็พยายามอย่างเต็มที่ เพื่อกระตุ้นแกนวิญญาณการเสริมยินยาง เพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขา แน่นอนว่าเขาต้องต่อสู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ยังมีพลังวิญญาณที่คงกระพัน หัวอีเฮาเริ่มร่ายคาถาของเขา ด้วยเสียงต่ำและทุ้มลึก ภายใต้อิทธิพลของการเลียนแบบ และเขตแดนการแทรกแซงจิตวิญญาณของเขา ไม่มีใครได้ยินเสียงร่ายคาถาของเขา หรือรู้สึกถึงสิ่งที่เขาทำ จูจือสูดหายใจลึกก่อนจะปล่อยมันออกมา นางไม่สามารถตัดสินใจได้ในฐานะ ผู้บัญชาการกองทัพทั้งสามอีกต่อไป ความแข็งแกร่งที่หัวอีเฮาแสดงออกมานั้นทำให้หายใจไม่ออกอย่างมาก จูจือที่มักจะปราดเปรื่อง กลับรู้สึกว่างเปล่า แม้ว่านางจะไม่อยากเห็นหัวอีเฮาตาย แต่นางก็รู้ว่าถ้าหากจักรวรรดิสุริยันจันทราแพ้ในศึกครั้งนี้ ขวัญกำลังใจของกองทัพทั้งหมด จะต้องได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทุกสิ่งที่นางทำลงไป จะต้องสูญเปล่า ให้ข้าทำเอง เสียงอุทานดังขึ้นจากด้านหลังนาง ผู้อาวุโสซูที่ยืนอยู่ถัดจากจูจือก้าวออกมาเผชิญหน้ากับหัวอีเฮา จูจืออาปากและต้องการจะหยุดเขา อย่างไรก็ตาม ไม่มีคำพูดใดหลุดลอดออกมาจากปากนาง แม้ว่านางจะไม่ต้องการให้ชีวิตของหัวอีเฮาตกอยู่ในอันตราย แต่นางก็รู้ว่านางไม่สามารถปล่อยให้ขวัญกำลังใจของกองทัพสั่นคลอนได้ ในขณะที่ผู้อาวุโสซูเดินช้าๆไปที่ใจกลางสนามรบ อาวุธวิญญาณต่างๆที่เขานำติดตัวมาด้วย ก็เริ่มปรากฏขึ้น ผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้ ได้ยินเสียงโลหะที่คมชัด อาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ของผู้อาวุโสซูก็เริ่มก่อตัวขึ้นบนร่างกายของเขา ขณะที่หัวอีเฮาจ้องมองผู้อาวุโสซู
ดวงตาของเขาก็รีลง
เขาสามารถบอกได้จากการต่อสู้วันนี้ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราต้องเชี่ยวชาญเทคโนโลยีหลักที่ใช้ในการสร้างอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ นอกจากนี้พวกเขาต้องพัฒนาวิธีการบางอย่าง เพื่อใช้อาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์เหล่านี้ งานวิจัยของเฉียนจือเหวินได้แสดงให้เห็นว่าคนเราต้องการพลังวิญญาณที่สำคัญ เพื่อใช้ในการควบคุมที่แม่นยำที่จำเป็นสำหรับอาวุธวิญญาณที่เหมาะสมกับร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งสำคัญก็คือ ยิ่งอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์แข็งแกร่งเท่าไร พลังวิญญาณก็จะยิ่งถูกใช้มากขึ้น หากไม่มีพลังจิตวิญญาณที่เหนือกว่า ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะควบคุมอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ เช่นแขนขา หัวอีเฮาไม่พบว่ามันแปลกที่วิศวกรวิญญาณระดับเก้าเหล่านี้ มีอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์เป็นของตัวเอง เขาสนใจมากกว่าที่จะค้นหาว่าวิศวกรวิญญาณคนอื่นๆ ในกองทัพวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราสามารถใช้อาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ได้อย่างไร พวกเขาต้องใช้วิธีการพิเศษบางอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น เจ้ามีพลังมาก ข้าประทับใจมากกับสิ่งที่เจ้าทำได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ข้าต้องขอบอกเลยว่าเจ้าเป็นวิญญาจารย์ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดที่ข้าเคยเห็นมาในชีวิต
น่าเสียดายที่พวกเรายืนอยู่คนละฝั่งกัน
ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งและทรงพลังเพียงใด ก็จะเป็นเหตุให้พวกเราสังหารเจ้าได้มากขึ้น ข้าสัญญาว่าข้าจะทำลายเจ้าโดยไม่สนว่าจะต้องสูญเสียอะไรก็ตาม ผู้อาวุโสซูกล่าวอย่างเคร่งขรึม หัวอีเฮาจ้องมองเขาอย่างใจเย็น และพูดว่า งั้นก็เริ่มเลย ประตูสีดำขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นด้านหลังของเขา จากนั้นร่างขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมา หลังจากส่งเสียงคำรามดังสนั่น ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากราชาหมีน้ำแข็ง ไปเออ ตอนนี้หัวอีเฮากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนที่เจ็ด เขาจึงอดไม่ได้ที่จะเรียกกำลังเสริม หัวอีเฮากระโดดขึ้นไป ก่อนที่จะร่อนลงบนไหล่ของไปเออ หลังจากนั้นเขาก็นั่งขัดสมาธิราวกับว่าเขาติดอยู่ตรงนั้น ไปเออเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ก่อนที่จะปล่อยเสียงคำรามที่ทำให้หูหนวกอีกครั้ง ขณะที่มันเริ่มกระทืบเท้าไปทางผู้อาวุโสซู ผู้อาวุโสซูเผยให้เห็นภาพลักษณ์ที่ดูอวดดี สิ่งสำคัญที่ต้องทราบก็คือ เขาไม่ใช่วิศวกรวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิด แต่เป็นคนที่เชี่ยวชาญในการโจมตีระยะไกล แม้ว่าไปเอ๋อจะมีร่างกายที่ใหญ่โต และรัศมีที่ทรงพลังอย่างเข้มข้น แต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่า เป้าหมายที่ซุ่มซ่ามในสายตาของผู้อาวุโสซู ปืนใหญ่สีแดงสองกระบอก ปรากฏขึ้นบนไหล่ของอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ ปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกนั้นไม่ใหญ่มาก แต่พวกมันปล่อยรังสีแสงสีแดงสองสายไปทางไปเออทันที เมื่อวิศวกรวิญญาณกลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้า พลังของอาวุธวิญญาณของพวกเขาไม่สามารถวัดได้ด้วยขนาดอีกต่อไป เนื่องจากไปเออตัวใหญ่มาก จึงเป็นเป้าหมายที่ง่าย แม้ว่าผู้อาวุโสซูจะเล็งไม่แม่นยำก็ตาม แต่ทว่าผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นต่อหน้าทุกคน เมื่อลำแสงทั้งสองกำลังจะโดนไปเออ ไปเออก็พุ่งใส่และทันใดนั้นก็เหวี่ยงร่างกายตัวเองอย่างคล่องแคล่ว มันยังดันตัวเองขึ้นจากพื้นด้วยปลายเท้าเพื่อหลบรังสีทั้งสอง ผู้อาวุโสซูเบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อ ท้ายที่สุดเขาเพิ่งปล่อยรังสีวิญญาณหลังจากที่เขาล็อกปืนใหญ่ใส่ไปเออ แล้วมันหลีกเลี่ยงรังสีได้อย่างไร เขตแดนการแทรกแซงจิตวิญญาณและปันจิตสืบผล นั่นคือคำตอบ นี่เป็นคำตอบของฮั่วอี้เฮาสำหรับความสงสัยของผู้อาวุโสซู ในขณะที่ผู้อาวุโสซูกำลังลังเล ไปเอ๋อก็เข้ามาใกล้เขามาก มันโบกมือและปล่อยหมัดไปทางผู้อาวุโสซู พลังที่ท่วมท้นทำให้พื้นดินโดยรอบจมลง ก่อนที่หมัดของมันจะสัมผัสกับเขา ผู้อาวุโสซูถอยกลับอย่างรวดเร็ว เพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของไปเอ๋อขณะที่แสงส่องสายถูกปล่อยออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ไปเอ๋อแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ในขณะที่มันปล่อยเสียงคำรามต่ำอีกครั้ง มันอาปากออกพร้อมกับควันสีขาวที่พุ่งออกมาจากผู้อาวุโสซู อัญมณีทรงกลมขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ด้านหน้าของอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ของผู้อาวุโสซูก็เปล่งลำแสงอันทรงพลังออกมาลำแสงนั้นพุ่งผ่านลมหายใจที่ไปเออปล่อยออกมาและตกลงบนร่างของไปเออ แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากปันจิตสืบผลของฮั่วอี้เฮามันก็ยังใหญ่เกินไปและไกลเกินกว่าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีนี้ได้ดังนั้นมันจึงใช้หน้าอกที่แข็งแกร่งของมันเพื่อรับการโจมตีนี้ เนื่องจากความเร็วอันทรงพลังที่อาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ของเขาเพิ่มพลังให้เขาผู้อาวุโสซูจึงสามารถถอยกลับได้ทันทีและหลีกเลี่ยงลมหายใจของไปเออหลังจากการปล่อยการโจมตีสิ่งนี้ทำให้เขาสามารถขยายระยะห่างระหว่างเขากับไปเออได้ อย่างไรก็ตามเขาตกใจเมื่อเห็นว่าไปเออสามารถสลัดผลกระทบใดๆ
ที่ลำแสงมีต่อร่างกายของมันได้
หลังจากนั้นมันก็ยังคงพุ่งไปยังผู้อาวุโสซู เป็นไปได้อย่างไรกันนั่นมันปืนใหญ่หลอมเหลวทองระดับแปด เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องสังเกตว่าแม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับเก้าก็ไม่สามารถหลบหลีกได้เพียงอาวุธวิญญาณระดับเก้าเท่านั้นนี่เป็นเพราะมันยากอย่างไม่น่าเชื่อที่จะสร้างอาวุธวิญญาณระดับเก้ายิ่งไปกว่านั้นมันมักใช้เวลามากเกินไปในการสร้าง อาวุธวิญญาณเช่นขวดนมมีประโยชน์น้อยกว่ามากสำหรับวิศวกรวิญญาณที่อยู่ในระดับสูงพวกเขาไม่มีเวลาที่จะเติมเต็มสิ่งที่พวกเขาใช้ไป ในท้ายที่สุด
แกนวิญญาณ
ยังคงเป็นแหล่งพลังวิญญาณที่น่าเชื่อถือที่สุด ดังนั้นจึงสมเหตุสมผลอย่างยิ่งที่จะเห็นวิศวกรวิญญาณที่ทรงพลังติดตั้งอาวุธวิญญาณในระดับต่างๆ แม้ว่าปืนใหญ่หลอมเหลวทองจะเป็นเพียงอาวุธวิญญาณระดับแปดแต่ก็สามารถหลอมทองและโลหะที่คล้ายคลึงกับสิ่งอื่นๆได้ยิ่งไปกว่านั้นมันมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเดียวดังนั้นมันจึงทรงพลังอย่างยิ่ง แต่มันก็ทำได้เพียงทิ้งรอยดำจางๆไว้บนร่างของหมียักษ์ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับไปเอ๋อได้มากนัก ในท้ายที่สุดไปเอ๋อกับเซียวไป ยังคงมีความแตกต่างกันอยู่ เซียวไปเป็นผู้ควบคุมน้ำแข็งและหิมะที่ทรงพลัง แม้ว่าไปเออจะเป็นร่างของเซียวไป แต่ก็ไม่ได้รับความสามารถในการควบคุมน้ำแข็งและหิมะ หรือพูดอีกอย่างก็คือ ไปเออมีข้อได้เปรียบในตัวเองเช่นกัน ไปเออมีร่างกายที่แข็งแกร่งมาก หลังจากกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในมิติพิเศษ สภาพร่างกายของมันได้รับผลกระทบจากรัศมีภายใน และกลายพันธุ์ไปแล้ว แน่นอนว่าร่างกายของมันต้องเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในมิติพิเศษทั้งหมดอย่างแน่นอน ไม่อย่างนั้นมันคงไม่สามารถกลายเป็นราชาแห่งมิติพิเศษทั้งหมดได้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากสำหรับอาวุธวิญญาณระดับแปดที่จะทำร้ายไปเออ ยิ่งไปกว่านั้นปืนใหญ่หลอมเหลวทอง เป็นอาวุธวิญญาณประเภทไฟ เป็นเรื่องธรรมดาที่ผลของมันจะอ่อนแอกว่าไปเออ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทน้ำแข็ง ไปเออกระทืบเท้าซ้ายลงกับพื้น ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วพื้นดินรอบๆตัว เมื่อแผ่นดินสั่นสะเทือน ทุกคนรวมถึงกองทัพของจักรวรรดิสุริยันจันทราที่อยู่ห่างออกไปประมาณ ห้า กิโลเมตร พบว่าพื้นดินใต้เท้าของพวกเขาสั่นสะเทือน ด้วยการยืมแรงตอบสนองจากแรงกระทืบ ไปเออกระโดดขึ้นไปในอากาศ ก่อนที่จะกลิ้งตัวเป็นลูกบอล หลังจากนั้นมันก็พุ่งไปหาผู้อาวุโสชูเหมือนลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่หมุนได้ รัศมีที่มันมีนั้น คล้ายกับอุกกาบาตน้ำแข็งที่ตกลงมาจากท้องฟ้า นี่เป็นความสามารถน้ำแข็งเพียงอย่างเดียวที่เซียวไปส่งต่อให้กับไปเออ แม้ว่าความสามารถน้ำแข็งขั้นสูงสุดของมันจะยังขาดเมื่อเทียบกับเซียวไป แต่พลังทางกายภาพของมันก็ทรงพลังกว่าที่เซียวไปสามารถทำได้อย่างแน่นอน หลังจากหายจากอาการตกตะลึงชั่วขณะ ผู้อาวุโสสูก็ฟื้นความเร็วที่เขาเสียไปทันที พูดตามตรง เขาไม่ได้กลัวไปเออแม้แต่น้อย ท้ายที่สุด ความเร็วคือความพิเศษของเขา ยิ่งไปกว่านั้น อาวุธวิญญาณที่มีรูปทรงมนุษย์ระดับเก้าของเขา สามารถป้องกันไม่ให้เขาถูกจับกุมด้วยคู่ต่อสู้ นั่นหมายความว่าไปเอ๋อจะไม่มีวันล็อกตำแหน่งของเขาได้ ด้วยการกระพริบตาเพียงครั้งเดียว ผู้อาวุโสซูสามารถเคลื่อนไหวร่างกายของเขา และหลีกเลี่ยงการโจมตีของไปเออ ในเวลาเดียวกัน ปืนใหญ่วิญญาณระดับเก้าสีดำก็ปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขา เนื่องจากอาวุธวิญญาณระดับแปดไม่เพียงพอที่จะจัดการไปเออได้ ผู้อาวุโสซูจึงตัดสินใจเลือกระดับเก้า คราวนี้เขาทำให้แน่ใจว่าเลือกอันที่ไม่ใช่ประเภทไฟ พลังโจมตีไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับวิศวกรวิญญาณระดับเก้า อย่างไรก็ตาม เมื่อผู้อาวุโสซูได้ล็อกตำแหน่งของไปเออ และเติมปืนใหญ่วิญญาณระดับเก้าของเขาอย่างเต็มที่ จิตสมุทรของเขาก็แจ้งเตือนเขาถึงภัยคุกคามที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่เป็นสัญชาตญาณที่มีเพียง ราชธินานามพรหมยุทธ์เท่านั้นที่มี
เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามกันตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย พิมพ์ชอบ หรือกดหัวใจ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสนับสนุน Super Thanks แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ